เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
7:11 น.กรรมาธิการเกษตรเตรียมเชิญอธิบดีกรมปศุสัตว์แจงปัญหาหมูรับไม่เชิญกระทรวงให้ข้อมูลชี้แนวนโยบายไม่ได้มีปัญหาแต่ปัญหาอยู่ที่ฝ่ายปฏิบัติ 7:20 น.ยุทธศักดิ์ผู้ว่าททท.เผยเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 เปิดใช้กุมภาพันธ์รอครม.เคาะ 25 มกราคมหวังโอไมครอนคลี่คลายหนุนประชาชนใช้จ่าย 7:35 น.พรายพลมองเศรษฐกิจปี 65 โต4% หากไร้ล็อกดาวน์แนะรัฐบาลจับตาเงินเฟ้อราคาสินค้า ล่าสุด 7:43 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองลมแรงภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup